สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตื่นมารวยนะคะ เช้าวันนี้ค่ะ หมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกแนวคิดทฤษฎีผลประโยชน์กันต่อนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาดูทิศทางของ ราคาทองคำนะคะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ค่าเงินยูโรนะคะ ในแนวคิดทฤษฎีผลประโยชน์ ทิศทางของทั้งสามสินทรัพย์นี้จะเป็นยังไงนะคะ เราจะไปพูดคุยกันกับคุณพิชัย จาวลาเจ้าของทฤษฎีผลประโยชน์ค่ะ คุณพิชัยสวัสดีค่ะ พูดถึงเรื่องของแนวโน้มทองคำนะคะ ก่อนหน้านี้เราได้มีการคาดการณ์กันไปแล้วนะคะ ว่าในภาพการลงทุนในอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า ทองคำจะยังมีโอกาสขยับขึ้นต่อ ภายใต้แนวคิดทฤษฎีผลประโยชน์นะคะสำหรับกลยุทธ์แล้วก็ทิศทางของทองคำจะเป็นยังไงคะ
ใช่ ก็จากที่คุยคราวที่แล้วเนาะก็ขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ตกมา
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย น่าจะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ห้าสิบห้า วันนี้นะครับ
ค่ะ
คือในระยะยาว ปลายปีนี้จนถึงปีหน้า จะขึ้นทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับเหมือนกับที่คุยแต่ในช่วงนี้อาจจะให้สังเกตสองวงนี้นะครับ
ค่ะอันนี้คือกราฟของราคาทองคำย้อนหลังนะคะ
ราคาทองคำ
สองวงนี้คือวงกลมที่หนึ่งกับวงกลมที่สองมีนัยยะอะไรคะ
คือช่วงนี้เนี่ยเนื่องจากขึ้นมาถึงแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ ลดลงมา คืออยู่ในกรอบที่ผมคิดไว้ อยู่ว่าประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยอาจจะใช้เวลาอีก สี่ห้า เดือนที่จะยังคงอยู่ในกรอบประมาณไม่พ้น หนึ่งพันสามร้อย ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆเนี่ยในลักษณะคล้ายๆกับสองวงเนี้ย
ค่ะ
สัก สามสี่ เดือนอันนี้คือความเป็นไปได้นะครับแต่ยังไงก็ตามไม่ว่าจะเป็นลักษณะ
ค่ะ
sideway ออกข้างหรือ sideway ออกข้างกึ่ง sideway down หรือจะเป็น sideway up ก็ตามเนี่ยท้ายที่สุดเริ่มจากเดือนแปดเดือนเก้าปีนี้ไปถึงเดือนสิบเนี่ยก็มีลุ้นที่จะจบทิศทางของการ sideway แล้วก็เป็นขาขึ้นเหมือนกับที่เราคุยกันมาก็คือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้โอกาสปีนี้ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย
ค่ะ
หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่
ก็เป็นปีหน้าก็แค่นั้น
ค่ะ แต่จะต้องผ่านช่วง สี่ห้า เดือนนี้ไปก่อน
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือแนวคิดในเชิงของทฤษฎีผลประโยชน์นะคะ
ของทองคำ
กับภาพของเทคนิคด้วย
เพราะว่าใช่คือถ้าสมมุติว่าเป็นกราฟภาพนี้เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ยืดเยื้อไปสัก สาม สี่ ห้า เดือนเนี่ย ความถ้ามองในมุมเทคนิคคนจะกลัวลงเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่รอบนี้จะไม่ลงละเพราะว่าเราเข็ดเรื่องทองกันมาหลายรอบละถ้าเกิด sideway ออกข้างรอบนี้ท้ายที่สุดก็จะปรับตัวขึ้นอยู่ดี
ค่ะ นี่เป็นแนวโน้มของทองคำนะคะ ต้องจับกลยุทธ์ในการลงทุนด้วย
ครับ
จับจังหวะด้วยนะคะแล้วทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐล่ะคะ
ครับใช่ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะมีทิศทางค่าเงินบาทเนี่ยจะอ่อนค่าในระยะยาวตามทฤษฎีผลประโยชน์ซึ่งพูดมาเยอะมาก
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยปีนี้หรือ สามสี่ เดือนจากนี้ไปเนี่ยนะมีโอกาสมากกว่าที่เงินบาทจะแข็ง
หืม
ไม่ใช่จะอ่อน
ทำไมคะเพราะอะไรคะ
จะแข็ง ให้ลองดูกราฟนี้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เงินบาทเนี่ยตกลงมาอยู่ประมาณแนวรับถ้าเราลากเส้นนะ
ค่ะ
อยู่ประมาณแนวรับจะดูปลอดภัยแล้ววงสุดท้ายเนี่ยก็จะคล้ายๆช่วงก่อนหน้าซึ่งซึ่งอยู่ในแนวรับพอดีเพราะฉะนั้นจะดูปลอดภัยในเชิงเทคนิคอันนี้เป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือว่าตอนนี้เนี่ยดอกเบี้ยแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็เงินมีแนวโน้มไหลกลับสหรัฐอย่างชัดเจนหุ้นดาวโจนส์ก็ปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นภาพของเงินดอลลาร์ที่จะแข็งเนี่ยเป็นภาพที่พูดกันมากว่าตามเหตุผลแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตามเหตุผลก็เหมือนกับว่าเงินดอลลาร์เนี่ยควรจะแข็งตามทุกเหตุผลที่พูดมาแม้กระทั่งในเชิงของกราฟและในเชิงของเหตุผล
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าไปเข้าทางระบบผลประโยชน์ว่าตอนนี้เมื่ออธิบายด้วยเหตุผลแล้วเนี่ยดอกเบี้ยก็จะขึ้น
อืม ค่ะ
เงินแนวโน้มไหลกลับสหรัฐ
ค่ะ
อีกหลายรอบแล้วก็หุ้นดาวโจนส์ก็ดีด้วยแล้วกราฟก็อยู่ในโซนปลอดภัยด้วยเหมือนกับว่า
ค่ะ โอ้โฮ มีปัจจัย support เยอะเลย
น่าซื้อยู เอส หมดเลยก็เลยกลายเป็นจะพลิกกลับ
ค่ะ พลิกกลับเป็น
ยู เอส อ่อนเงินบาทแข็ง
เงินบาทจะแข็งค่าแต่ ยู เอส ดอลลาร์จะอ่อนค่าในมุมของทฤษฎีผลประโยชน์
ในปีนี้หรือใน
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
ใช่ก็คือเป็นเรื่องระยะสั้นนะอันนี้เป็นเรื่องระยะสั้นก็คือว่าหลังจากเงินบาทแข็งมาแล้วจนถึงสักสามสิบสองโดยประมาณบวกลบที่ผมมองนะก็จะกลับไปเป็นอ่อนค่าในทิศทางหลักในระยะยาวเหมือนกับที่เราคุยกันมาหลายรอบแล้วแต่ตรงนี้เป็นเรื่องของระยะสั้นที่ว่า
ค่ะ ภาพระยะสั้น ค่ะ ค่ะ อ๋อ ระยะสั้น
เวลามีเหตุผลชัดๆว่าควรจะ
ค่ะ
เงินบาทควรจะอ่อนมันก็จะไม่อ่อนมันก็จะแข็งก่อนพอเราลืมเหตุผลนั้นไปมันก็จะกลับมาแข็งใหม่เพราะท้ายที่สุดเนี่ยเงินบาทใน
อืม ค่ะ
oversold มากตอนสามสิบบาทเพราะฉะนั้นเทรนด์ระยะยาวเนี่ย oversold ระดับสามสิบบาทที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายปีตอนที่เกิดวิกฤต subprime ใหม่ๆเป็นการ super oversold ที่ที่เราไม่เคยเห็นได้ง่ายๆคือทุกคนเนี่ยขาย ยู เอสหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
oversold ระดับนั้นนะจะต้องส่งผลให้ ยู เอส เนี่ยแข็งค่าในระยะยาวอยู่แล้วเพียงแต่ตอนนี้เป็นจังหวะสั้นๆที่คั่นเข้ามาในสัก สี่ห้า เดือนนี้
ค่ะ
แล้วก็เงินสกุลเอเชียก็จะคล้ายๆเงินบาทนั่นแหละก็จะเข้ามาอยู่ในโหมดของการแข็งค่าเพียงแต่ว่าอาจจะไม่มากเท่าเงินบาทก็ได้เท่าที่ผมไปดูกราฟนะ
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดเงินสกุลเอเชียก็จะอ่อนค่าในระยะยาวเหมือนกัน
ในระยะยาว นะคะ แล้วก็ค่าเงินของสหรัฐล่ะคะ ในระยะยาวเทรนด์จะเป็นแบบไหนคะ
ก็จะเป็นเทรนแข็ง
เทรนด์แข็งค่า แต่ว่าในระยะสั้นจะอ่อนค่า
ใช่ก็คือ
จะตรงกันข้ามกัน
ใช่ใช่ครับใช่
นะคะ แต่ว่ายืนยันภาพระยะยาวยังคงเป็นเทรนด์ของการอ่อนค่าสำหรับค่าเงินสหรัฐ
ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปตั้งแต่
นะคะ
ครับตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปใช่
ยูเอสดอลลาร์นะคะ จาก ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ มาเจาะลึกกันอีกหนึ่งค่าเงินที่ต้องตามติดกันก็คือค่าเงินยูโรค่ะ แนวโน้มจะเป็นยังไงคะ
คือถ้าพูดถึงเงินยูโรตอนนี้เหมือนกับว่าไม่มีใครอยากวิเคราะห์แล้วเพราะว่า
ค่ะ อืม
มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะอธิบายว่าเงินยูโรเนี่ยจะแข็งค่าได้มาก
ค่ะ
ๆเลยถ้าจะแข็งก็แข็งเล็กน้อย ถ้าจะอ่อนก็ดูฟังขึ้นมากกว่านะครับแต่เราก็พูดว่าเงินยูโรจะอ่อนตามเหตุผลต่างๆที่มี Brexit หรือมีปัญหาตอนกรีซหรืออะไรมากมาย มันก็ไม่อ่อนสักทีก็ยังยืนอยู่ได้หรืออ่อนมาเพียงเล็กน้อยนะครับจนวันนี้เหมือนกับว่า ไม่มีใคร ที่อยากจะพูดถึงเรื่องยูโรเพราะว่าเหมือนกับว่าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็กลายเป็นว่าเข้าทางระบบผลประโยชน์ว่าเงินยูโรนี่แหละ ที่จะมาแข็งค่าในปีนี้
ในระยะสั้น
ในปีนี้
ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าหาเหตุผลไม่เจอ
ค่ะ
ว่าทำไมวันนี้ถ้าเป็นนักลงทุนมีเงิน คงไม่อยากถือเงินยูโรคงอยากถือ ยู เอส มากกว่าเพราะดูแล้วมีเหตุมีผลมากกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็เลยจะกลายเป็นมุมกลับว่าเงินยูโรเนี่ยจะแข็งค่าถ้าไปดูในกราฟเนี่ยเงินยูโรก็ขึ้นมาชนแนวต้านหลายรอบละที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ซึ่งก็มองว่าแนวโน้มเนี่ยก็จะผ่าน ขึ้นไปจนถึง หนึ่งจุดหนึ่ง กว่าจนขึ้นไปจนถึง หนึ่งจุดสองห้า จนถึง หนึ่งจุดสาม ถ้าอ่านด้วยระบบผลประโยชน์เงินยูโรจะแข็งค่าได้ขนาดนั้น
ค่ะ
ซึ่งน่าจะเกิดในปีนี้แหละ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ส่วนภาพเทรนด์ของเงินยูโรในระยะยาวกว่า
ใช่
หนึ่ง ปีนี้ล่ะคะ
ก็คงจะอยู่ในกรอบ
ค่ะ
ใหม่ที่ไม่ใช่กรอบนี้ละก็คืออาจจะไปอยู่ในกรอบที่สูงกว่านี้คือแข็งกว่านี้นะครับ
ค่ะ นักลงทุนสามารถที่จะนำแนวคิดทฤษฎีผลประโยชน์ไปประยุกต์ใช้กับการลงทุนทั้งทองคำค่าเงินสหรัฐแล้วก็ค่าเงินยูโรยังไงได้บ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเงินยูโรกับเงิน ยู เอส เนี่ยเราก็อธิบายเพื่อให้เห็นภาพว่าถ้าเกิดมันมันเป็นอย่างนี้ เพื่อทำความเข้าใจทฤษฎีแต่จริงๆการเทรดสองสกุลเนี่ยเราก็ไม่ได้แนะนำให้เทรดเพราะว่าการเทรดจะต้องเป็นการเข้าไปสู่การเทรดฟิวเจอร์ซึ่งทำให้เราเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของการรอของการยืดเยื้อ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่อยากจะแนะนำอย่างนั้นแต่เราอยากให้แนะนำที่จะเทรดหุ้นหรือทองคำก็ซื้อเป็นกองทุนหรือซื้อเป็นทองแท่งดีกว่าที่จะไปเทรดฟิวเจอร์เพราะว่า
ค่ะ
ในระยะสั้นเรารู้ไม่ได้นะครับ
ค่ะส่วนทองคำนี่ก็ยังสามารถที่จะเลือกลงทุนได้
ใช่ก็คือขึ้นมาเยอะแล้วนะถ้าจะซื้อก็ต้องเอ่อรอจังหวะดูนิดนึงถ้าได้
ค่ะ
พันสองร้อย ต้นๆก็จะดีมากหรือ พันหนึ่งร้อย ปลายๆก็จะดีมาก
ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแนวคิดทฤษฎีผลประโยชน์นะคะ กับการฟันธงและก็การฉายภาพให้เห็นทิศทางของราคาทองคำนะคะ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ และก็ค่าเงินยูโรจากคุณพิชัย จาวลานะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามตื่นมารวยกันต่อค่ะ